เพื่อนๆ พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์แล้ว เย้ พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์แล้ว ดอกไม้ก็แพง ของขวัญก็แพง ไม่มีตังค์ซื้อเลย
ถ้าไม่มีเงินซื้อของขวัญ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทำของขวัญวันวาเลนไทน์กันดีไหม
ดี เดี๋ยวเราเอาการ์ดไปให้ทุกคนกัน ไป ไป คุณคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ ขออนุญาตครับ เว้ยครับ ขออนุญาตเข้าห้องครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นลูก โอ้ การ์ดสวยๆ ขอบคุณนะคะ เก่ง ขอบคุณค่ะ
วิ่งไปก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ สวยจังเลย
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห น่ารักจังเลย
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ
ใจนะจ๊ะ
วันวาเลนไทน์ค่ะ
ค่ะ ขอบใจจ้า
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะคุณแม็ก แต่หนูไม่มีของคุณแม็กเลยอะ ของมันของหมดค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ จริงๆ การแสดงความรักเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีของให้ตลอดก็ได้นะ เราอาจจะแสดงความรักได้ด้วยการช่วยเหลือกันดูแลกันก็ได้นะครับ
งั้นหนูขอคุณแม็กช่วยทำความสะอาดนะคะ
ได้เลยครับ อ๋อ ถ้างั้นช่วยคุณครูเก็บของหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
ทำตัวยังไง
ครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องรักกันภายในวันที่ 14 กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ เราสามารถรักกันได้ทุกวันเลยนะครับ เป็นความรักแบบรักพ่อรักแม่ รักเพื่อน รักพี่น้องนะครับ รักคุณครูนะครับ เราสามารถรักกันได้ทุกวันเลยนะครับ ส่วนความรักแบบหนุ่มสาวเนี่ย ถ้าเรามีความรักแบบหนุ่มสาวเนี่ยก็ควรที่จะอยู่ในสายตาของผู้ปกครองหรือว่าคุณครูนะครับ ไม่ใช่ว่าพอมีใครมารับแล้วโอ้โหหนูชอบเขาจังเลยหนูชอบเขาจังเลยแล้วก็ไปกับเขาเลยอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่ควรนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นมาเนี่ย คนที่เสียใจก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนในครอบครัวของเรานะครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ